สวัสดีค่ะ รายการกระจกกรรมนะคะ วันนี้มีเรื่องดีๆจากการปฏิบัติธรรมนะคะของแม่ชีเอง ภายใน 17 ปีที่ผ่านมานะคะ ได้เรียนรู้ที่จะอยู่กับพระพุทธศาสนาด้วยการ ต้องบอกว่าลงทั้งแรงนะคะลงทั้งแรงลงทั้งกาย ลงทั้งใจแล้วก็ได้อะไรมากมายจากการปฏิบัติธรรมในเรื่องของอารมณ์ ในเรื่องของอารมณ์ คือความเป็นอยู่นะคะในการบวช แม่ชีไม่เคยตั้งเป้าหมายว่าการมาบวชรักษาศีลจะต้องอยู่ ที่หนึ่งหรือที่สุด นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นใน 17 ปีที่แม่ชีปฏิบัติธรรมอยู่ เรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นนะคะ แม่ชีใช้สมาธิ นะคะแล้วก็ใช้การเจริญวิปัสสนากรรมฐานโดยไม่มีอะไรเข้ามาแอบแฝง ถ้าไม่ได้ผ่านเรื่องราวแล้วก็ไม่มีความรู้จริงไม่สามารถแก้ทุกข์ให้ใครได้เลย ไม่สามารถบอกวิธีดับทุกข์ให้ใครได้เลยแต่นี่นะคะด้วยเหตุปัจจัยนะคะ ด้วยเหตุและด้วยปัจจัยแม่ชี ทำอาหารถวายพระ ถวายญาติโยมตลอดเวลา17 ปีไม่มีวันไหนไม่ทำบุญเลยค่ะ ทำทุกวันอานิสงส์ที่แม่ชีได้ เลี้ยงดูนะคะผู้ปฏิบัติธรรมที่วัดพิชัยญาติ หรือวัดเขาอิติสุคโตมีทานใหญ่ๆนะคะมีงานใหญ่ๆทุกงาน แม่ชีจะเข้าไปอยู่ตรงนั้นเพื่อสร้างทานเพื่อเป็นเสบียงบุญให้ตัวรู้ที่มีอยู่ชัดเจนยิ่งขึ้น ถามว่าธรรมดาเนี่ยมันรู้อยู่แล้ว ทำไมต้องเติมอีกต้องเติมค่ะเพราะชีวิตยังตั้งอยู่ เรายังไม่รู้หรอกค่ะว่าเราจะไปถึงไหนถ้าเสบียงเราหมดเมื่อไหร่ความเสื่อมมันก็เกิดขึ้น แต่สิ่งที่แม่ชีทำแม่ชีเติมลงไปเรื่อยๆเสบียงที่แม่ชีเติมเพราะแม่ชีต้องการสะพาน ต้องการสะพานที่จะพาญาติโยมนะคะ ข้ามไปอีกฝั่งหนึ่งเพื่อให้พ้นจากสังสารวัฏ อย่างที่หนึ่งเราไม่ลุกขึ้นมาเถียงพ่อแม่แม่ชีได้แล้วค่ะ ถ้าท่านดูแม่ชีแล้วท่านไม่เถียงพ่อแม่แม่ชีได้แล้ว อย่างที่สองท่านไม่เอาโทษกับพี่น้อง ถือว่าเขาเป็นแบบนั้นแม่ชีได้อีกแล้วนะ ถ้าพี่น้องมันทะเลาะกับเราทุกวันช่างเขา อย่าไปทะเลาะกับเขา ถ้าท่านลุกขึ้นมาช่างตรง นะคะ ทำงานตามหน้าที่เป็นข้าราชการ หรือเป็นอาชีพอะไรก็แล้วแต่ทำตามหน้าที่แม่ชีได้แล้วค่ะ แต่ว่ามันก็ไม่ง่ายมากนะคะมันก็ไม่ง่ายมากเพราะว่า ให้เราอยู่กับคนที่เราไม่ชอบ เราจะอยู่ได้นานแค่ไหน แล้วให้เรานั่งไปกับคนที่เราชอบ เราต้องการเวลาอีกมากเท่าไหร่ อยู่กับคนที่เราเกลียดเราคงไม่อยากอยู่เราอยากจะเดินออกไปจากตรงนี้แต่พระพุทธองค์ให้ทนต่อสิ่งที่เขามากระทบเอาง่ายๆอยู่กับครอบครัวที่ด่ากันทั้งวันก็ต้องทนได้ค่ะ เราต้องเปลี่ยนแปลงก่อนแล้วคนอื่นเขาจะเปลี่ยนแปลงตามเรา เอาเรื่องในครอบครัวเราก่อนนะคะ พยายามเปลี่ยนแปลงตัวเองให้ได้ก่อน เมื่อไหร่ที่เราเปลี่ยนแปลงตัวเองได้ เมื่อนั้นนะคะไม่ว่าทุกคนจะทำอะไรเราจะรับกับสภาพนั้นได้ทุกอย่าง ตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อมันยังอยู่ดีเราไม่ทุกข์แน่ ถ้าตื่นมาหูไม่ได้ยินอะไรเลย เราจะทำไง หูไม่ได้ยินอะไรเลย ก็คงไม่เป็นอะไรเท่าไหร่มองปากเอาได้ แล้วถ้าตื่นมาตาบอดไปเลย เราจะทำไง เราต้องมีสตินะคะ อะไรก็ไม่เที่ยง อะไรก็เกิดขึ้นได้ ตื่นขึ้นมาไม่ได้กลิ่นอะไรเลย ลิ้นไม่ได้รสอะไรเลย ต้องพยายามนะคะอย่าให้สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นก่อนที่เราจะรู้เรื่องกรรมฐาน ให้เรารู้ตอนที่เรา เอาเวลาที่เหลืออยู่มาเจริญวิปัสสนากรรมฐาน เพื่อให้เรารู้เท่าทันสังขารว่า สังขารนี้เป็นสิ่งที่เป็นที่อาศัยของจิตเท่านั้น เพื่อดับนะคะเพื่อดับตัณหา เวลานั่งเราปวดมากๆปวดขาปวดหลังมากปวดคอมาก ถ้าเราปวดมากๆความอยากมันก็ไม่มีอะค่ะ เวทนาที่มันเกิดขึ้นเราต้องรู้นะคะว่าเวทนานี้ ต้องหาเหตุให้เจอเวทนานี้มันเกิดขึ้นเพราะว่า รูปวิญญาณสังขารเวทนาสัญญานี้คือขันธ์ห้า มันไม่ใช่ของเราเพราะเราไม่สามารถบังคับบัญชามันได้แต่ทุกอย่างที่มันเกิดขึ้นจากความหนัก ความปวดความเหน็บความชานั้น มันมีกระแสแห่งกรรมคืบคลานเข้ามาอยู่ในขันธ์ห้าของเรา